สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เพชรมรกตอดีตแชมป์โลกมวยไทยประกาศข่าวช็อกวงการ เลิกมวยในวัย ยี่สิบเก้า ปี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี ประกาศเลิกมวยในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปีท่ามกลางความสงสัยของแฟนหมัดมวยชาวไทย เพราะอายุอานามของเจ้าตัวนั้นยังไม่เยอะมาก แถมยังเป็นกำปั้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหาก โดยเพชรมรกตได้โพสต์ข้อความผ่านเพจส่วนตัวของเขาว่า ผมขอหยุดเส้นทางบนผืนผ้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทเสี่ยแบงค์ มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า นามิตรด้วยนะครับ ผมขอบคุณทุกอย่างครับ ผมเลิกแล้วนะครับ เพชรมรกตโพสต์ผ่าน Facebook Reels สำหรับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ถือเป็นนักชกระดับแนวหน้าของเมืองไทย สร้างชื่อจากการชกมวย ห้า ยกตั้งแต่ยังเด็ก จนได้โอกาสเข้ามาชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพและสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทมาครองได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวต้องมาเสียเข็มขัดแชมป์โลกให้กับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ในศึกวัน หนึ่งหกหนึ่ง ที่ประเทศสิงคโปร์ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ด้วยอายุเจ้าตัวก็ยังไม่ถึง สามสิบ ดี ยังมีโอกาสที่จะโลดแล่นอยู่ในวงการได้ แต่ในเมื่อเจ้าตัวตัดสินใจแบบนี้ เราก็ได้แต่สนับสนุนเขาครับ แต่ก็ไม่แน่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ในภายภาคหน้าอนาคตเขาอาจจะกลับมาชกอีกก็ได้ แฟนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ